คุณพ่อเป็นอะไรอ่ะ ไปไปเขา
บริเวณนี้ปลอดภัย ไปต่อได้
มุก What are you doing?
แก้ว พี่เก้าหยุดเลยนะคะหยุดเลยอย่าเข้าใกล้มุกนะเดี๋ยวพี่เก้าอาจจะนำพาเคราะห์ร้ายมาให้มุกก็ได้อะ ถอยไปให้ห่างเลยนะคะถอยไปเลย
ฉันเนี่ยนะจะพาเคราะห์ร้ายมาให้เธอ ถ้าเธอไม่ลุกไปทำงานเดี๋ยวนี้ฉันเนี่ยแหละจะพาเคราะห์ร้ายมาให้เธอเอง My God Are you crazy?
หนูกำลังต่อสู้กับเคราะห์ร้ายอยู่ค่ะ ถ้าหนูอยู่ใน safe zone ได้เมื่อไหร่เดี๋ยวหนูจะรีบกลับไปทำงานนะคะ
Safe zone ของเธอ คือ Go make me some coffee now ค่ะ ไม่งั้นเธอได้ย้าย safe zone เธอกลับไปอยู่ที่บ้านแน่นอน
สั่งเลยค่ะ
น้องมุกมีอะไรให้ป้ากันคนสวยช่วยไหมคะ
ป้ากันหยุดเลยค่ะ ป้ากันอย่ามาใกล้มุกค่ะถอยไปห่างเลยมุกโอเคมุกจัดการเองได้
โอเคค่ะได้ค่ะได้ค่ะจ้าจ้า
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
หนูมุก เดี๋ยวป้าชงให้ไหมคะ
หยุดเลยอย่ามาใกล้มุกเลยเนี่ยเป็นเพราะประกันมาอยู่ใกล้มุกอ่ะเนี่ยมุกก็เลยมาเจ็บตัวอย่างนี้เนี่ยโอ้ย
นี่มุก บอกป้ามาดีๆนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วป้าจะยอมถอยไปให้ห่างค่ะ
ป้าพูดแล้วนะ ถ้าหนูบอกป้าป้าต้องห้ามยุ่งกับหนูอีกนะ
โอเค ด้วยเกียรติของ แอล จี บี ที สุดสวยคนนี้ค่ะ
คืองี้ป้า วันก่อนมุกไปดูดวงมาใช่ไหมแล้วทีนี้หมอดูทักบอกว่ามุกกำลังจะมีเคราะห์ป้าลองคิดดูดิ ถ้ามุกเป็นอะไรขึ้นมาลูกของมุกที่เพิ่งเกิดแล้วก็คนที่บ้านของมุกอะเขาต้องแย่แน่ๆเลยอะป้า
โถมุก แบบเนี้ยป้าว่าหนูต้องหาตัวช่วยแล้วแหละ
ตัวช่วย ตัวช่วยอะไรอะป้า
มุกลองดูประกันชีวิต LifeReady สิ ประกันเนี้ยเขาทั้งคุ้มครองชีวิต แล้วก็สร้างหลักประกันให้แก่คนในครอบครัวอีกด้วย ถ้าหนูเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย ลูกหนูก็จะไม่ลำบาก หนูสามารถเลือกจ่ายค่าเบี้ยเนี่ยได้ถึงสี่ระยะเลยนะ ถ้าหนูสนใจเนี่ย ไปซื้อได้ที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ
น่าสนใจมากเลยป้า
ดีค่ะ อุ๊ยโอ๊ยมามามาโอ้ยทำอะไรเนี่ย
ปวดไปหมดเลยเนี่ย
เย็นหู ดูสิเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยค่อยๆป้าโอ๊ย พี่แก้ว กาแฟได้แล้วค่ะ
นี่เป็นปกติแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่า ห้องฉันเนี่ย เป็น safe zone ของเธอ
<laughs> ตอนนี้ไม่ว่าจะที่ไหนก็เป็น safe zone ของหนูทั้งนั้นเลยค่ะ ขอตัวกันนะคะ ใคร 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 ใครขโมยของฉันไป